You know I'm going to get ครับผมก่อนอื 1, ่นเลยก็ต้องสวัสดีคนดูและผู 1, ้ติดตามทุกคนทุกท่านด้วยนะครับก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมก็สําหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม UC พับ G Mobile นะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย100%นะครับคิมมีร้านมาแนะนํานะครับนั่นก็คือ Richmond Shop นะครับผมใช้เพียงแค่เลขไอเดียและชื่อตัวละครในการเติมนะครับเพียงแค่แอด line Richmond Shop นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยทางร้านนะครับผมมีโปรไฟลลลล์์ุุกกนนะะะะคคคครรัับบเเเเตติิิิมมมมม UC UC ้ๆยยผดี๋วจแปง ต้น description นะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ย RBC เส้น16เข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากเติม r p ะครับเติมได้ที่ l i c h m a n s h o p ได้เลยนะครับผมแล้วก็สําหรับใครที่อยากติดอินเทอร์เน็ตนะครับคิมแนะนําเป็น Net2 Super Fiber นะครับจะมี q r code สแกนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจาก o r 9 6นะ